ยาว โคตรยาวเลยทำไมมันยาวอย่างนี้ครับพี่ดิน
ตากแดด
ตากแดดแล้วทำไม
ยาว
มันยืด
<laughs>
คันนี้เป็น Revo ถูกไหมถูกต้องไหมครับพี่
Revo หน้าตาอย่างเงี้ย
หน้าตาอย่างนี้
ใช่
ภาพรวมตัวรถที่เจ้าของรถก็เอาไปวิ่งอะไรอะพี่มันยาวเนี่ย
วิ่งอะไร
วิ่งอะไร
อืม
มันทุกจากเดิมน้ำหนักได้เยอะไหมครับพี่
ก็สิบล้อคันหนึ่ง
ตลก ทำเป็นเล่น เอาดี
<laughs> ก็อะไรรถสิบล้อคันหนึ่งอ่ะ
ๆ อะไร ได้ประมาณสี่ห้าตันได้ไหม
อ่า ได้ครับ
พี่ครับความยาวแบบนี้พื้นฐานเดิมมันมากน้อยจากเดิมเท่าไหร่เนี่ยประมาณกี่เมตรหรือยังไง
เอ่อขยับจากเดิมแปดสิบเซน
เขาอยากจะเดินแปดสิบเซน
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ถ้าจะไม่ผิดด้วยแล้วถ้าเกิดวิ่งใช้บนท้องถนนในจุดนี้ลูกค้าต้องซีเรียสหรือกังวลอะไรไหม
ใช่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  ไม่น่าจะกังวลแล้วนะหกล้อไง
หกล้อเพราะคันนี้มีหกล้อ
ใช่ ใช่
เออแล้วช่วงล่างเป็นรูปแบบไหนครับพี่
เอ่อแหนบแล้วก็ใช้ถุงลมสี่ใบ
อืม
รับน้ำหนักช่วย
ก็เรียกว่าช่วยได้เยอะ
ตอนบรรทุกใช่ ก็ลดลดการกระด้างไง
พี่ครับ ลดการกระด้างได้
ใช่
ความยาวในลักษณะนี้กับในเรื่องของตัวงานที่ทำออกมานั้นการจัดทำใช้เวลานานไหมครับเผื่อเพื่อนสนใจ
ก็ลำอยู่เป็นเดือนนะ
รับอยู่เป็นเดือนด้วย
ใช่ ไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้ทำ
ค่าใช้จ่าย โถ่เอ้ยค่าใช้จ่ายเป็นไงรถดัดแปลงอย่างนี้ยาวๆ
เอ่ อกระบะ oversize ลูกกระบะสเตนเลสเริ่มต้นสองแสนห้าอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
ต่อกันห้านี้จบงานได้
ใช่
ตามรูปที่เห็นเลย
ก็ option ออฟ option เสริมก็ก็ก็เพิ่มเติมไปตามตามตามราคางาน
เออ แล้วในเรื่องของพวกรถถาดสไลด์รถเล็กแน่นอนเริ่มต้นที่เท่าไหร่ตอนนี้
สามแสนสองราคาเดิม
รับจบให้ทุกอย่างเหมือนเดิม
ใช่ รูปแบบ standard S P Y
มาที่ไหน เออ SlideOn
ใช่
สเปสปะ
ใช่
<laughs> นครปฐมด้วย
ถาม ใช่ ถามที่เราทำที่อื่น
<laughs> แต่ละคน